ถามว่าสวยไหม ก็บอกเลยว่าสวยมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับแอนนี่อีกแล้วนะคะ เริ่มต้นด้วยการนะคะ เอารูปชุดผ้าไทยนะคะ คอลเลกชันแรกเลย เป็นคอลเลกชันสงกรานต์ค่ะตอนนั้น แอนตั้งใจว่าจะเอามาผลิตขายนะคะ เป็นแบบ pre-order นะคะ เพราะว่าตอนนั้นแอนยังไม่มีความรู้เรื่องช่างเรื่องการหาโรงงานค่ะ เดี๋ยวมาจะมาพูดกันนะคะ เรื่องประสบการณ์การทำแบรนด์เสื้อผ้านะคะ แต่ออกตัวก่อนนะ แอนไม่ใช่แบรนด์ที่ประสบความสำเร็จนะคะ แต่มาพูดเพื่อจะแนะนำใครที่กำลังเริ่มต้นที่จะทำแบรนด์เสื้อผ้าค่ะ หลังที่เรานะคะสำรวจตัวเองแล้วว่าเราชอบเสื้อผ้าแนวไหนนะคะ อาทิเช่นตัวแอนเองนะคะ ชอบใส่เสื้อผ้าที่แบบว่าออกเป็นทางการหรือออกงานเพื่อเจอผู้คนนะคะ และเสื้อผ้าของเราก็จะเป็นเหมือนกับว่าการไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ประมาณนี้ค่ะ และช่วงนั้นก็เป็นกระแสของชุดผ้าไทยที่ fever มากๆ มาจากละครเรื่องบุพเพสันนิวาสนั่นเองค่ะ แอนเลยอยากจะจับเอาชุดไทยนะคะ มาคิดออกแบบใหม่ให้มัน modern และทันสมัยค่ะ ซึ่งเพื่อนๆนะคะสามารถดูแบบเพิ่มเติมได้ที่เพจกัลยาผ้าไทยนะคะ ถัดมาในการหาโรงงานขึ้นแบบการทำผลิตนั่นเองนะคะ ต้องขอบอกเลยว่าแอนไม่มีความรู้เรื่องการผลิตของโรงงานเลยค่ะ ทำให้ไปดีลกับช่างที่เป็นแบบว่าตามบ้านคน นั่นแหละค่ะ งานคือช้ามากๆ ถ้าจะให้แนะนำเรื่องนี้ก็คือเราต้องหาโรงงานค่ะ หาอะไรที่มันเหมาะกับงานของเรานะคะ ให้มันสมกับคุณภาพที่เราตั้งใจที่จะขายลูกค้านะ ต้องหาโรงงานที่ละเอียดนะคะ มองหาหลายๆร้านค่ะ เปรียบเทียบข้อดีข้อเสียนะคะ และที่สำคัญควรจะอยู่ใกล้บ้านเราด้วยค่ะ เพื่อว่าเกิดปัญหาอะไร เราจะสามารถเข้าไปดูได้อย่างตลอดเวลาและก็สะดวกด้วยค่ะ ส่วนใครที่เจอช่างที่เป็นคู่บุญคู่บารมีแล้วนะคะ ก็ให้ป้อนงานเขาอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะถ้าขาดงานเมื่อไหร่ช่างก็จะกองแงค่ะ เมื่อเราได้สินค้าแล้วต่อไปคือการโปรโมทสินค้าค่ะ เดี๋ยวเจอกันคุยกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ